พี่น้อง พี่น้อง พอดีฝนตกลิ้นพี่น้อง ออกจากรายการคุยนอกสังเวียน ฝ่าวมาเลยครับ สวน จัดการเอาปุ๋ยใส่ปาล์มครับพี่น้องมื้อนี้พาเจ๊สำลี มาเฮ็ดเวียก บ่ได้นอนเว้น <laughs> เพื่อฝนตกลิ้นได้พี่น้องเอา มาเบิ่ง ผลงานครับปาล์ม หลายปีละเอามาจากในหัวสุวัสด์ กำลัง ขายไปเบิดละนี่กำลังบำรุง เอาปุ๋ยนกปากห่างสูตร15 15 15เอามาใส่แต่ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องช่อง YouTube เหยี่ยวดาวมวยสยามครับนี่ขอบคุณ ปุ๋ยนกปากห่างร่วมสนับสนุนคลิปดีๆคลินิกนายแพทย์วีรชนคลินิกรับรักษาโรคริดสีดวงคลินิกหมอสุทัศน์ และก็ทางด้านของรัตนบริการ ค่ายมวยศิษย์ยกขาวครับ ได้หัวสุวัสดิ์จินประชาสุวัสดิ์พันยางพร้อมด้วยมวยหูหลุดเจ็ดสีครับให้การสนับสนุนเอาเดี๋ยวผมชาผ้าไปเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ผ้าเจ๊สำลีไปเฮ็ดเวียกขอบคุณ ปานุครับโชคชัยสานุสันไอ้แปรนะน้องล่ำมาเด้อมาเด้อฝนตกลิ้น ใส่ปุ๋ยปาล์ม <laughs> พี่บรรยากาศอยู่สวนเด้อพี่น้องออกจากรายการมาวังหัน15 15 15ครับนกปากห่างครับพุ่นผู้เฮ็ดเวียกครับผมมือกล้องเด้อ เมียผมเก่งเนี่ย ปานุพูด เฮ็ดเป็นเบิดครับพี่น้อง เฮ็ดเศรษฐกิจ พอเพียง ขอบคุณซอยตีเด้อเป็นไหนทางโคราชเฮา ออนระวานโควิดแถวโคราช
น้ำมีตัวไหนพี่เหรอ
โอ้ตกแห้งเติบอยู่ครับป่าปีตุลง
เนี่ยเด้อ นี่น้ำพอจะ
น้ำพ่อจะเจาะนี่ เฮ้ยช่วงผมจัดรายการมาหันว่าแม่น ปานฟ้าหัว จัดรายการเกือบบ่แล้ว มาเด้อจอยเอ้ย ดีเจจอยคือบ่ท่านเคยมาเด้สวนปาล์ม ประมาณ2 ไร่นี่แหละพี่น้องประมาณ2 ไร่ ปีนี้ขายได้เงินบ่หลาย ก็เลยต้องบำรุงแหน่จักหน่อย
ราคาดีดีเลยนี่ ค่าปีนี้6 บาท
หันหน้ามาเบิ่งคนว่าแม่นเจ๊สำลีบ่นี่ เพิ่นปิดหน้าพี่น้องปิดหน้า
โมแม่นสิแม่นไผไผละสิ
ขอบคุณไอ้แปรหน้าน้องลำเด้อไอ้แปร โอ้สบายดีครับผมคัตเตอร์ใหม่โรงงานไก่ <laughs> โอ้ยจะได้ถามข่าวพี่น้องอยู่โคราชแล้วซอยตีเอ้ย คัตเตอร์ใหม่อยู่โรงไก่เนาะ นี่
หากมันหลายมันออกไปกินซอย
ฝนกำลังมี
จะไม่ควร
ฝากเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเฮ็ดสวน มีสูตร15 15มีบ่แม่นมีครบทุกสูตรแล้วพี่น้องมุกตกประคัง นี่ปุ๋ยหวานปาล์ม ขายวังหันโอ้พ่อได้แก่อยู่ซอยตี
ปีนี้มีราคานะ6 บาท
ขอบคุณป๋าปีตุลงเนาะ
6 บาท 80
นนคุณท่านตกบ่ป๋าปีตุลงว่านนคุณว่าท่านตกกะย้อนสาววันเดชเพิ่นหาบังไฟโบกไปท่าแข่งกันอยู่เนาะ
เห็นบ่มีน้ำเลยเด้ เดี๋ยวมันบ่ตาย มันกิ่งไม้เด้ โคกแห้งเลือดสายนี่แล้วเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้า
จะได้เอาเครื่องมาตัดหญ้าแล้วป๋าจาตุพร
โคกแห้งเลยเด้นี่ จะกบสองห่าง
ขอบคุณชนะชัยกันหามบุตรครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ป๊อปเหล็กซิ่งสายครองขอบคุณครับ แถวนี้นี่มีแต่เห็ดคอไข่ได้พี่น้องอ่องนี่
เดี๋ยวนี่เฮ็ดทาน
เห็ดหยังเห็ดผีเบื่อบ่เถาอย่าไปหากินทั่วทิพย์ทั่วแดนนี่
บ่แม่นเฮ็ดทาน
บ่เห็ดทานหยังจะบ่ออกในป่า
เฮ็ดทานหน่อย
ปาม
ออกดีเฮ็ดทานเลย
นี่ป่าพรหมินมาเบิ่งเด้อป่าพรหมินนี่ขนาดว่านปุ๋ยยังตาดีเห็นเห็ดเด้นี่
เอามันกำลังออก
แม่นบ่แม่นเห็ดทานบ่ออกเห็ดทานดีๆตัวละ
เห็ดทานหน่อยนั่น
โอ้พี่น้องนี่เห็ดทานหน่อยเด้อนี่
มันเคยออก เห็ดทานกำลังออก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ตกอยู่ครับตกอยู่ตกอยู่ พ่อนซิมมา พ่อของไอ้เจ้าเอียงอ่ะพ่อนพุ่ม ในห้อย ตลาดง่วงออกแล้วบ่เหรอในห้อย <laughs> ฝนตกกำลังเศร้านี่ ก็เลย ใส่เจสบี้ไม่เฮ็ดเบียก วานปุ๋ยปาล์มพี่น้องนกปากห่าง15 15 15
ของแถมผสมเม็ด
นี่ ไอ้แปรเอ้ยนี่
เม็ดปุ๋ยเพิ่นจะแดง
เก่งหมดทุกเรื่องในเมียผม เฮ็ดเวียกก็เก่ง <laughs> ตกอยู่ตกอยู่กำลังเศร้านี่ ห่วย ดอกนึงบ่ โอ้ เห็ดปวกพี่น้องปวกไก่น้อย
แล้วเห็ดปวกจะกลายเป็นเห็ดปวกเห็ดมันกำลังออก
โอ้เห็ดปวกดอกนึงเลยนี่หัวโยงมัน โอ้สวนปาล์ม
เดี๋ยวมีน้ำอยู่เด้อฝนตกมามีน้ำ
พี่ ยังทันเปิดเนาะ นี่ โอ้ยกำลังรักษางัวคือกันเด้อ น้องไส้เลย น้ำปีสกินมัน ลูกไส้หลาแล้วงัวน้อย4 เดือน กำลังรักษาพ่อดีๆนี่แหละกำลังแผลกำลังแห้ง <laughs> แม่น ป่าผู้มีระวังใส่ปุ๋ย แล้วก็จะค่อยเก็บเห็ด คุมฟ้าคุมฝนเนาะป่าผู้มินมือนี่
ป้าหญ้ามันงามงามหลายงาม
เอาเด้อซอยตีเด้อ ใส่สีหลายนะเท้าอย่าไปแพงมัน ปุ๋ยเจ้าของตัว
โอ้ยนี่งามันหักลงมาเลยทีเดียว
โอ้หาโตบ่ โอ้ทั้ง เบญจลักษ์เบญจลักษ์นี่ก็เป็นนึกกันเนาะน้องชายเนาะ หาโตของ พ่อนสิมมา พ่อหมอพรพรมพ่อเพชรจักรจันทร์แถวหนองงูเหลือม ขอบคุณกรมวยไทยปากท่อครับขอบคุณครับมื้อนี้ผ้า คุณนายเพิ่นมาเฮ็ดเวียก วาดปุ๋ยปาล์ม เจอกันมวยทางอุบลผมจะซื้อเหล้าเลี้ยงเจสำลีอยู่เด้อ <laughs> ไอ้แปรหน้าน้องลำ หา ยาบำรุงมาให้กินนะเด้อไอ้แปรเด้อผู้ใดมียาดีๆ ออกสนามดูๆหาแนวมาให้กินเนี่ย ยังหกอยู่ไอ้เอ้ยนี่ยังบ่ทันได้ทำความสะอาดมันอยู่
เอาเครื่องน่ะมาตัด
เดี๋ยวจะเอาเครื่องมาตัดละ เอาไว้สำนีเนาะคุณนายเนาะ
หมดแล้ว
เหมือนแล้วพี่น้องเดี๋ยวจังสิเอาไปรอบสอง
สอบหนึ่งพอดี
พอดีละเดี๋ยวจะไหนก็ฝากในคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาไป
สองลายใส่สอบหนึ่งซะก่อน
ไล่ ลงช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในพี่น้อง ใส่ปุ๋ยปาล์มนี่ละ ปกติ ข้าเจ้าสิพาลูกพาเมียนอนเว้นเด้ คุ้มโปงเนาะน้องชายพรสิมาเนาะ <laughs> แต่ว่าทั้งพี่ว่าได้เด้ต้องบังคับให้เฮ็ดเวียก เอา ขอบคุณครับขอบคุณ FC ขอบคุณสายเลือดฝากติดตามเนี่ยพี่น้องวงการมวยเฮา คุยนอกสังเวียนทางช่อง ทางแฟนเพจณรงค์นุ่มพุทธเหยี่ยวดำ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนำขอบคุณปุ๋ยตานกปากหางดีจริงไม่ได้โม้ครับคลินิกนายแพทย์วีรชน ขอบคุณคลินิกรับรักษาโรคริดสีดวงหายขาดบ่ต้องผ่าตัดนึกถึงสุทัศน์การแพทย์ 0637575999 แล้วก็ขอบคุณใบหูลุดเจ็ดสีครับ นี่สายสู่นาตู้ชี้ตัวให้เล่นขอบคุณรัตนบริการขอบคุณสุวัฒน์พันยาง พร้อมด้วย บ่ว่าสิเป็นค่ายมวยศิษย์ยกขาวครับสุวัฒน์พันยาง โอ้เฮ็ดทานหน่อยหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยว สิได้ ถิ่มท้ายกับบรรยากาศตรงนี้แหละพี่น้อง ช่วงโควิดมีหยังเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดละ ซอยตี อยู่ฮั้วอยู่สวน เฮ็ดไปเลี้ยงงัว อยู่กับธรรมชาตินี่ละ เอา ลาไปด้วยบรรยากาศตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ เจ๊สำลี
เก็บปุ๋ยใส่หญ้า
เออ เดี๋ยว ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเด้อ เอฟซีเด้อ ป๋านุขอบคุณครับ ทีมงานสุเหรียญเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ